รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีชาวโลก
เคยเห็นตัวเองตอนใส่แว่นในกระจกไหม
เคยครับ
เป็นยังไงบ้าง
คือถามผมนะครับมันก็ทำให้หน้าผมแบบ ดู ดีขึ้นมาหน่อยเพราะว่าเวลาผมถอดแว่นแล้ว เพื่อนบอกว่าหน้าน้องมันแปลกๆอ่ะ
อย่างลุง ใส่แว่นแล้วเป็นยังไงมั่งไหนลอง
ก็
วิเคราะห์หน่อยดิ
ไม่กล้าพูดอ่ะ
ท่านผู้ชมครับรายการคนค้นคนคืนนี้เป็นเรื่องราวชีวิตของเด็กชายผู้โชคดีที่ชีวิตมีแต่เรื่องราวดีๆคนหนึ่งครับ เขาอาศัยอยู่ในบ้านหลังน้อยสีชมพูฟ้า ที่มีวิวสวยดีเพราะว่าโอบล้อมไปด้วยไร่ข้าวโพดนะครับ นอกจากคุณแม่และคุณตาแล้วเขายังมีน้องสาวสี่ขา ที่แสนดี ที่มีชื่อว่ามิกกี้ อีกตัวหนึ่งครับ น้องสาวพันธุ์อะไรครับ
ร็อตไวเลอร์ครับ
รักมากไหมกับน้องสาวนี่
รักมากครับก็คือมีไว้เป็นเพื่อนไว้ดูแลไว้เฝ้าบ้านคือเราเลี้ยงเขาแบบให้เหมือนคนปกติ ทุกวันนี้เขาไม่เหมือนหมาแล้วเขาเหมือนคนแล้ว
เขาโชคดีที่เกิดมาแล้วได้รับแจ็คพอตทันทีเลยนะครับนั่นก็คือเป็นโรคที่มีโอกาสเกิดได้1 ใน 600,000 เท่านั้นเองครับ
โรคของแดนซ์เนี่ยจริงๆภาษาอังกฤษเรียกโรค SMA นะครับแล้วก็เป็นโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรงนะชนิดหนึ่งนะครับที่เกี่ยวข้องกับทางพันธุกรรมของแดนซ์เนี่ยก็เป็นกลุ่มที่รุนแรงค่อนข้างมากโรคนี้โชคดีที่มาพบไม่บ่อยมากแต่ว่าเมื่อเกิดแล้วเนี่ยก็ต้องการการดูแลพิเศษ
คือว่ามันจะเป็นไปทุกระบบของร่างกายไม่ว่าจะการกลืนการแม้กระทั่งการเต้นของหัวใจการหายใจ รวมไปถึงระบบควบคุมทุก เลือดอะไรเงี้ยที่จะไหลอ่ะบางทีมันพูดลำบากไงแต่หมอบอกว่ามันทุกอย่างมันช้าไปหมดสโลว์ไปหมด
10 ปีจะต้องมี1 คน ยิ่งกว่าถูกลอตเตอรี่รางวัลแจ็คพอต
นอกจากปิดเปิดเปลือกตาอ้าปากเคี้ยวกลืนอาหารเปล่งเสียงพูดได้มือไม้แขนขาของเขาแทบไม่สามารถใช้งานได้เลยนะครับ และในบางเวลาเขาไม่สามารถแม้แต่จะหายใจได้ด้วยตัวเองนะครับ แต่เขาไม่เคยมองว่าชีวิตของเขาโชคร้าย ชีวิตแสนมหัศจรรย์ของเขาเต็มไปด้วยเรื่องดีๆและความโชคดี เขาโชคดีที่ถึงไม่มีพ่อ แต่ก็ยังมีแม่
แล้วน้องแดนเขาเกิดมาเขาได้เจอพ่อเขาไหม
เจอค่ะเจอน้องแดนขวบ10 เดือนพ่อก็เสียทุกวันนี้ก็ยังมีรูปก็ชี้ให้ดูมีรูปเขาให้รู้ว่าเขาอุ้มน้องแดนอยู่นะอะไรอย่างเงี้ยให้เห็นก็ลูกก็อยู่หัวเตียงคือเราไม่ได้ปิดบังลูก
โชคดีที่ก่อนเกิดมาคุณพ่อของเขาทำให้คุณแม่ของเขาได้รับความทุกข์แสนสาหัส
คือช่วงนั้นที่เรามีน้องแดนเนี่ยมันก็เหมือนกับมีปัญหาที่ว่ามือที่3เข้ามา พอมือที่3เข้ามามันก็วุ่นวายแล้วก็จังหวะว่าเขาพอตรวจว่าเขาเป็นมะเร็งตับด้วย
อืม
มันก็เลยยิ่งหนักเข้าไปใหญ่แล้วมีความรู้สึกว่าโอ้ยสงสารขนาดที่เจอผู้หญิงคนนั้นในห้องเนี่ย
ครับ
แต่เราเดินออกมาแล้วเราอยู่หน้าห้องเนี่ยคือเอ้ย คือความเจ็บปวดของเราเนี่ยก็คือว่าโอเคเราเจอผู้หญิงอีกคนหนึ่งกับสอง พอเรารู้ว่าเขาเป็นมะเร็งตอนที่หมอบอกว่าอยู่ได้ไม่ถึง6 เดือนนะ ก็แบบสงสารลูกทีนั้นคืออุ้ย มีความรู้สึกเอ๊ะคืออย่างน้อยถ้าพ่อยังมีชีวิตอยู่ถึงแม้เราจะไม่ได้เป็นครอบครัว มันก็ยังแบบรู้ว่ามีพ่อถูกไหมคะ เราก็พยายามกลับมามองมุมใหม่ละ โอเคเวลามันสั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยอะไรที่มันเป็นสิ่งที่สร้างความเจ็บปวดให้เราแต่ถ้าสร้างความสุขให้ลูกนะตอนนั้นได้เราก็ยอม
เพราะนั่นนอกจากจะทำให้คุณแม่ของเขาได้รับบทเรียนชีวิตที่ทำให้มีจิตใจที่เข้มแข็งขึ้นแล้วยังโชคดีที่ทำให้คุณแม่ของเขาตัดสินใจขายบ้านที่กรุงเทพ ย้ายกลับภูมิลำเนาเดิมมาสร้างบ้านน้อยสีชมพูฟ้าที่ถูกใจเขาเป็นอย่างดี
คือผมว่าชอบสีฟ้าเพราะมันเย็นตาและดูสดใสดีส่วนข้อสองก็คือ สีชมพูเนี่ยมันก็สีหวานๆแหววๆตัดกับความสดใสและน่ารักดีครับคือผมเป็นคนชอบสีสดๆนะครับ
คือบ้านหลังนี้เนี่ยสีสันสดใสมากนะฮะ แต่ว่าสิ่งที่สดใสที่สุดในบ้านหลังนี้ก็คือตัวเขาแหละ ใช่ไหมฮะ ซึ่งนั่นทำให้เขาโชคดีที่ได้มีโอกาสเข้าไปเรียนหนังสือในโรงเรียนเดียวกันกับที่คุณแม่ของเขาเคยเรียนเมื่อชั้นประถม เพราะนอกจากจะทำให้เขามีครูที่ดี มีเพื่อนที่ดีแล้ว เขายังเรียนดีอีกด้วยครับ
น้องแดนเนี่ยนะคะถึงแม้ว่าร่างกายจะพิการเขาเป็นเด็ก ที่ฉลาดนะคะแล้วก็ตั้งใจเรียนแล้วก็มีความมั่นใจสูง
แล้วขณะที่แบบคะแนนไม่ค่อยดีเนี่ยสอบได้ที่เท่าไหร่เนี่ย
ที่หนึ่งครับ
แต่ว่าความโชคดีไม่ได้มีแต่เพียงลำพังชีวิตของเขาเท่านั้นนะครับ รายการคนค้นคนก็โชคดีครับที่ได้มีโอกาสคุยกับเขา เด็กชายแดนซ์ชีวิตดีดีครับ
ตื่นยัง ฮะ?